สวัสดีครับพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวัน ก็อาสำหรับคลิปนี้นะครับพอดีผมเอาเฟียงให้งัวแล้วนะครับก็ยามแรงๆนะครับสี่โมงกว่านะครับ ก็เอาบ่ได้ลงคลิปมือสองมือแล้วนะครับก็ พอดีเห็นไอ้นี่ครับนี่ขี้กระตอดนะครับหรือภาษาในเคลื่อนหูดบ่นะครับอยู่บนหัวไหล่ของน้องอิโนกินี่นะครับเนาะ อ่ะพอดีก็เลยสิมาเว้าเรื่อง การรักษาหูดนะครับการรักษาไอ้ขี้กระตอดนี่ ตามที่ผมเคยรักษา มาเนาะครับตามที่ผมเคยเห็นไอ้ตามที่งัวผมเป็นนะครับแล้วก็ผมเคยรักษาไอ้อยู่น้ำเกิดอยู่น้ำแขนเจ้าของน้ำเนาะครับผมจะบอกสู่ฟังสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่ บางคนก็อาจจะ เจองัวที่กำลังเป็นอยู่เดี๋ยวนี้เนาะครับก็บ่ฮู้ไอ้ว่าสิรักษาแบบใดเนาะครับ ผมแบบ ผมเคยรักษาไอ้น้ำแขนเจ้าของนี่สามสี่ตุ่มนี่บ่ได้ใส่เงินพอบาทเลยเนาะครับ งัวก็คือกันเนาะครับก็รักษาแต่ว่างัวนี่สิรักษาแบบเสียเงินก็ได้คือกันเนาะครับสมัยสมัยนี่ก็เฮ็ดได้คือกันเนาะครับเนาะ ก็ เราเดี๋ยวสิมาสู่ฟังนะครับสำหรับ การรักษาหูดนะครับหรือขี้กระตอดนะครับบ้านเราเอิ้นขี้กระตอดนะครับ ก็คือบางตัวมันก็เป็นหลายเนาะครับบางตัวก็เป็นกับ บ่หลายสองสามตุ่มนะครับก็บางคนก็สิบ่บ่สนใจมันเนาะครับ ซึ่งผมเคยเห็น ก็ส่วนมากก็สิเป็นพวกน้ำงัวแบบอายุบ้านถึงสองปีเนาะครับแต่ว่า แม่นี่มันก็ เพิ่งเห็นตอนตอนไหนล่ะ ตอนก่อนสิผมสิย้ายขามน้ำมานี่แหละครับพี่น้องอยู่อันหัวไหล่เขานี่ ตุ้มเดียวนะครับดำๆนะพี่น้องนะครับ สำหรับขี้กระตอดบางเทื่อก็เห็นเห็นอยู่น้ำตานะครับตาตาง่วงนี่มันสิมัก ขึ้นอยู่น้ำตุ่มหรือน้ำนี่กับไตเลาะหนาเขานี่นะครับขี้กระตอด ก็ สาเหตุนี่ก็จักสิเป็นย้อนอีหยังแน่เนาะครับเนาะแต่ก็มันก็หลายๆแนวเนาะครับตามที่ผมเคยเห็นผมเคยอ่านพอในหนังสืออยู่เนาะครับมันก็เป็นพวกอย่างไวรัสเป็นหยังไงหรอกบนว่า เกี่ยวกับหลายแนวอยู่นะครับเกี่ยวกับถึงว่าเป็นหูดเนาะครับเนาะ แต่ที่ผมเจอที่ผมรักษาเนี่ยก็คือส่วนมากมันก็เป็นบ่หลายตุ่มเนาะครับเป็นสามสี่ตุ่มเนาะครับเนาะ ก็เอาเลยสิมาสู่ฟังเนาะครับการรักษา ตามที่ผมเคยเฮ็ดเนาะครับ สู่ผมแม่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงวัวมือใหม่เนาะครับฟังเนาะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาสาระคือเก่าเนาะครับฝากกดติดตามนำแน่นิดนึงสำหรับผู้ที่เขาเมืองใหม่เนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผู้เฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ เอาเนาะครับก็เข้าเนื้อหาสาระกันเลยเนาะครับสำหรับ การรักษาเนาะครับแบบที่ผมเคยเฮ็ดเนาะครับกับแบบที่แบบบ่ได้ใส่เงินพอบาทนะพี่น้อง ก็คือเฮาก็เอา สมมุติว่าหัวเฮาเป็นเนาะครับสองสามตุ่มก็สร้างเนาะเฮาเอากรรไกรคมๆเนาะครับ ตัดตัดมองที่มันเป็นแหละที่มันไอเป็นตุ่มนั่นแหละตัดออกเลยเนาะครับ ตัดออกแล้วเฮาก็เอายางไอ้หยังล่ะ หันเฮาหาทานไฟสายห่างที่มันเละๆแล้วนะครับเอาบ่งยางเหนียวๆขาวๆที่มันเป็นน้ำเหลวๆนั่นแหละเอามาท่าเลยเนาะครับ ท่านี่ผมว่าท่าจะมือสองมือเนาะครับมันก็ มันมันมันก็เศร้าเลยเนาะครับเนาะหรือบางเทื่อเอานั่นครับไอ้น้ำกรดน้ำหมอแบตน่ะหมอแบตเก่าๆของ ก็ห้างเนาะครับเป็นน้ำกรดนั่นแหละครับ เอาหลอดแต่เอานิดนึงเนาะครับ มาแต้มมองที่ไอ้เฮาตัดเนี่ยเป็นแผลเป็นเลือดซิบๆนั่นแหละเอาหรือว่าเฮาหันเฮาบ่อันนั้น หันมันตุ่มบ่ใหญ่มันเป็นพ่ออันนี้เฮาก็เอาแนวขูดๆเป็นแผลเฮาก็เอาท่าเนาะครับเนาะ ผมเคยท่าแขนเจ้าของเนาะครับแต่ผมเป็นสร้างซ่อมเนาะครับนี่นี่น้ำแขนผมนี่ อยู่แขนนี่แหละครับเป็นแขนซ้ายผมนี่เป็นสามสี่ตุ่มเนาะครับเป็นแบบเป็นขี้ขี้กระจอดไว้แข็งๆหัวแข็ง ผมก็ใส่ไอ้ อิหยังหรอก เคี่ยเคี่ยเคี่ยเนาะครับใส่มีดไอ้นั่น เกาเกามีดตัดเล็บเนาะครับถูถูถูให้มันเป็นเลือดซิบเลยเนาะครับ ผมก็เอาน้ำกรดจากไอ้นั่นแหละครับหม้อแบตเตอรี่เพราะว่าผมไอ้ซ่อมรถเนาะครับเนาะท่าท่ามองที่เป็นอ่ะ แล้วก็ผมก็พอแต่มัน ปล่อยให้มันกัดกัดโดนๆประมาณจัก ชั่วโมงหนึ่งผมก็ไปล้างออกเนาะครับแล้วก็ต้นนั้นก็หายหายไปเลยเนาะครับแผลตัวนี้ผมต้นนี้ก็เป็นไอ้ที่ผมใส่กับผมเนาะครับพ่อพี่น้องก็ใส่วิทยาในการรับชมน้ำเนาะครับบ่แม่นว่าอันนี้ซึ่งซุมื้อนี้จริงๆแล้วแบบเสียเงินก็คือเขาก็มียาขายอยู่เนาะครับเขาก็ไป ถามน้ำร้านที่เขาที่เพิ่นขายยาเนาะครับเกี่ยวกับ ผมว่ายาคนก็น่าจะใส่ได้คือกันพวกรักษาหูดผมเคยเห็นในอันนี้อยู่เนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นลงอยู่เนาะครับยารักษาหูดเอามาแต้มหูดแต้มหยังเนาะครับพวกขี้กระตอดพวกตาปลาเนี่ยเราไป ตามที่เพิ่นไอเอาลงเนาะครับตัวนั้นก็เขาต้องเสียเงินนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่ผมเห็นเนี่ยคือเอาน้ำกรดหรือว่าเอาอหย่างน้ำที่มันออกจากถ่านไฟฉายที่เขาใส่วิทน้ำวิทยุเนี่ยละถ่านเนี่ยก็สร้างเนาะครับที่มันเป็นน้ำมันขาวๆเหลวๆเนี่ยเรามาทาแล้วมันแสบเนาะครับ มันสิกัดว่าซั่นตัวไปตัวนี้ผมเคยไอ้นี่ เคยใส่กับตัวผมเองเนาะครับแล้วก็เอามาใส่น้ำงัวมันก็หายเนาะครับ พวกตุ่มสองตุ่มแต่ว่าหันหลายๆนี่เขาต้องบ่ได้เด้อครับเด้อหันแบบตุ่มแบบเต็มโตแบบ เป็นตะปุ่มตะปำเป็นหยังล่ะ อันนั้นมันต้องอันนี้เนาะครับมันก็ยังล่ะต้องฉีดสำหรับนี่ผมคือฉีดยาเนาะครับฉีดยาพยาธิไอไอเวอร์เมกเอฟเนาะครับ แต่ว่ามันกับบ่นี่ดอกครับให้มันหลายลีก็ต้องไอต้องตามหมอเนาะครับ ให้เพิ่นมาเบิ่งเนาะครับอาจจะได้เฮ็ดพวกหยังล่ะวัคซีนเกี่ยวกับอันนี้เนาะครับเกี่ยวกับการรักษามันพอมันหลายแห้งเนาะครับมันก็ต้องเอาไป บางเทีเขาก็ต้องเอาเชื้อมันไป วิจัยเบิ่งเนาะครับว่ามันเป็นเชื้อแบบใดเนาะครับเพราะหูดมันก็เป็น เพิ่นว่ามันมาจากพวกหยังพวกไวรัสมันมันก็มีหลายแนวเนาะครับ มันก็มีเชื้อหลายโตเนาะครับมันเป็นตัวใดแท้เขาจะได้รักษาได้เนาะเขาก็จะมาเฮ็ดวัคซีนป้องกันรักษาเนาะครับเนาะแต่ว่าหันนี้น้อยๆก็คือผมว่าเนาะครับก็พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับแต่ว่าก็ ใส่บริการในการรับชมน้ำเนาะบางคนก็อาจจะบ่กล้าอันนี้เนาะครับบ่กล้าตัดบ่กล้าปาดย่านเลือดมันออกอะไรจังซี่เนาะครับ ปาดเลยเนาะครับตัดออกแล้วก็เอาอันนี้ทาเลยเนาะครับ เอาน้ำกรดของหมอแบตเนาะครับ แต้มเอานิดเดียวมาแต้มแต้มมองที่เป็นแผลนั่นแหละนะครับมองที่เป็นเลือดไหลนั่นแหละพี่น้อง ผมเห็นแล้วมันเศร้าเนาะครับแต่ว่าก็พ่อพี่น้องก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมน้ำเนาะครับบางคนก็อาจจะ <coughs> เปียได้ก็ได้เนาะอาจจะแผลเป็น รักษาแผลยากกว่าเก่าก็ได้เนาะครับแต่ว่าก็ แต่ว่าผมผมบ่นี่เนาะครับผมมันมันก็เป็นปกติเลยนะครับเรียบไปเลยนะครับแขนแขนผมนี่แต่กี้นี่แขนข้างนี่มันจะเป็นกระปุ่มกระปิ่มอยู่เป็นตุ่มอยู่สามสี่ตุ่มเนาะครับ แขนแขนซ้ายผมนี่นะครับเนาะนี่ผมถ่ายให้เบิ่ง สมมุติมันก็เรียบไปเลยเนาะครับมันก็มีห้อยแป้วแน่เนาะครับห้อยแป้วห้อยหยังอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ บ่บ่เป็นอีกบ่คันมันเป็นมันสิคันๆเนาะครับเป็นคันๆเฮาเฮาก็รำคาญเนาะครับเฮาก็เกาเกาเกา ผมจะหายผมก็เลยเอาอันนี้เลยเนาะเอาน้ำกรดนี่กัดเลยเนาะครับเอาน้ำกรดหม้อแบตเตอรี่เนาะครับเพราะว่าเป็นอยู่ร้านซ่อมรถเนาะครับ <laughs> มันก็มีแล้วก็พวกน้ำกรดอันนี้เนาะครับเนาะก็ เรื่องนั้นคือว่านั่นแหละหันเป็นงัวนี่ก็คือ ตามหมอมาฉีดยาเนาะครับยาพยาธิภายนอกภายในเนาะครับตัวนี้ผมก็เคยฉีดแล้วมันก็หายให้กันเนาะครับพวกเป็นกระปุ่มกระปิ่มสองสามตุ่มนี่เนาะครับฉีด ผมรู้สึกว่าผมฉีดเข็มเดียวเนาะครับ งัวนี่ มันสิหัดเขาหัดเขาแล้วก็รุดไปเลยเนาะครับ สมมติว่ามันเป็นหลายเนาะครับหันมันแบบเป็นแบบ สี่หาตุ่มขึ้นไปแล้วฉีดเข็มหนึ่งมันอาจจะบ่เซาเฮาก็ซ้ำเนาะครับอาจจะ อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์มามาซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะครับฉีดยาพยาธิไอโวเมกเอฟนะครับตามหมอมาฉีดนะครับผู้ใดฉีดบ่เป็นเนาะครับ ไอโวเมก พัดก็ได้เนาะครับพวกงูนี่ละเนาะครับตระกูลที่ไอพวกเอฟพวกพัดนี่ละเนาะครับพวกยาพยาธิภายนอกภายในเนาะครับเนาะ ก็เอา เล็กๆน้อยๆเนาะครับมี <laughs> เล็กน้อยมาฝากพี่ฝากน้องครับผู้ติดตามช่องเนาะครับก็บอกเรื่องหูดเนาะครับเรื่อง ไอ้ยังล่ะปันเฮาเอิ้นขี้กระตอดนะครับนี่นี่นี่ลุงว่าแม่นี่นะครับแต่ตัวนี้ผมว่าสิฉีดผมก็บ่ได้ฉีดเนาะครับเพราะว่า เขา ค่อนข้างสิอันนี้แน่นิดนึงแล้วก็เขาก็ท้องอยู่ประมาณเจ็ดเดือนเนาะครับผมก็เลยบ่ทันจะฉีดยาเนาะครับก็ปล่อยให้มันเป็นก่อนเป็นตุ่มเดียวเนาะครับบ่ซีเรียส ก็เอาคลิปนี้ก็ เอาประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดติดตามให้นำนะครับสำหรับผู้ที่เขาไม่คือเก่านั่นแหละนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะก็เอาคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ